มาผัดหอยครับทุกคน จัดไป นี่หอยของเรา ว้า เป็นไง เมื่อย
มืดหมดแล้วเดี๋ยว เล่นอยู่นั่นแหละ
ทำกับข้าวทีไร มืดทุกที <laughs> กว่าจะได้กินตัวรสครับ นิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน <laughs> อุ้ยไหม้แล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อย ออกได้
ยัง
อ๋อยัง
ทำไมหน้าไม่ยิ้มเลย
<laughs> กำลังจริงจังอยู่นะ ใช่ไหม <laughs> ไม่หาว
ไม่ฮะ
ไม่ตลกเหรอ
ไม่ เล่นอะไร
หอยกันคนอันไหนน่ากินกว่ากัน
หอย
อ้าวถามใหม่ หอยกับคนผัดอันไหนน่ากินกว่ากัน
หอย
หอย นี่ครับ เรียบร้อยโอ้โหน่ากินไหม
ว้าว น่ากิน
น่ากิน คนผัดใช่ไหม
หอยหอยหอย
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับทุกคนมา ร้อนอีกแล้วไหมเนี่ย
เอา
เหมือน EP ที่แล้ว ปากพองเลย <laughs> มีแสงไหมตรงเนี้ย
มี
<laughs> ใกล้ไป
ก็ถามมีเสียงแม่เข้าไปหาเสียง
<laughs> ใกล้เกิน
หาดู โหไม่ร้อนเลยเนาะดูเหงื่อ
ร้อน เหงื่อเต็มเลย ไม่ร้อนได้ไง หน้ากับกระทะอยู่ใกล้กันขนาดนี้เนี่ย อร่อยว่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ ใหญ่มากเลย ดูใหญ่ใหญ่
เปิดกันไง
<laughs> เปลือกมัน
ไม่ใหญ่หรอกเปิดกันใหญ่ไหม
โอ้ ใช้ได้เลยครับอร่อยเอาไม่มี
ใช้ไปซื้อของหน่อยได้ไหม
<laughs> ซื้ออะไร ใช้ได้ใช่ไหม
ซื้อขนม
<laughs> โอ้อร่อยนะเนี่ย โอ้ ระดับเชฟกระทะไหม้นะเนี่ย เชฟมิชลิน8 ดาวเลยนะเนี่ย โอ้ ตากล้องกินไหม
กิน
กิน
เดี๋ยวค่อยกิน
ป้อนป้อน เอาไม่กินนะ อ่ะป้อนไหนก็ได้อ่ะ เตะอีก นี่ทุกคน จะเย่เท้าอยู่เดี๋ยว ให้ถ่าย เดี๋ยว
กินสบายเกินไง
ให้มาถ่ายเท้ามาเกี่ยวอยู่เนี่ย กินยั่วๆเลยแต่กล้องหิวแล้วสิ
หัวเราะมือสั่นหมดแล้วนะ
เอามา อร่อย
มีอยู่นั่นน่ะข้างล่างนั้นเห็นไหม
เออ โอ้ กินยั่ว กินยั่วตากล้อง เอา นี่
เอาข้าวสวยสักจานไหม
ข้าวสวย3 จานเท่าไหร่ ว้าว อร่อย อร่อยมากเลยเรียว
เดี๋ยวเขาจะมาได้ที่แล้วเร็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 ว ดู อร่อยขนาดนั้นเชียว
อร่อยมาก
มึงใส่หูทำไม
อร่อยมากเหมือนยังไง เรียบร้อยหมด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไร ค่อยว่ากันอีกทีนะ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมจัดไป ไก่ไป
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องไกลขนาดนั้นหรอก <laughs> บ๊ายบาย เอาของตากล้อง
ไม่เอาอ่ะ
<laughs>